วันนี้ไปทำบัตรประชาชน บัตรขาดตั้งแต่เดือนมิถุนา ว้ายมาเร็วเหลือเกิน ลิก่อน บัตรขาดตั้งแต่เดือนมิถุนาเนอะอันนี้เดือนเดือนเก้า เดือนเก้าเดือนหกเจ็ดแปดเก้าสามเดือนสามเดือนกว่า น่าจะแค่นั้น ที่แปดครึ่ง ที่แปดสามเก้า ถึงแล้ว อำเภอ เดี๋ยวห้าเอกสารก่อน บัตรประชาชนใบเก่า และก็ น่าจะสำเนาทะเบียนบ้าน สองอันนี้
โอเคได้โมงกล้องค่ะ ได้แล้วจ้า ปุ๊บเลือดทราบไหมคะ เบอร์โทรยังใช้เบอร์เดิมไหมคะอันนี้บัตรหมดอายุนะ
ค่ะ
มีค่าปีไหนห้าสิบนะคะ
ในสเตีย
ค่าทำบัตรได้ทะเบียนบ้าน ค่าปีไหนห้าสิบ อายก ฝากไว้จ้ะ ได้จ้ะ เอาส่งใส่ไหมสิบบาท
ไม่ต้องแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อย กลับบ้านกันเสร็จแล้ว เสร็จแล้วบัตรประชาชนได้บัตรมาแล้ว ได้บัตรไม่มาแล้ว ไม่นาน เอกสารกะเอามาแต่บัตรประชาชนใบเก่า สำเนาทะเบียนบ้านไม่ต้องจ่าย ถึงกา ค่าสามเดือนแล้วเสียกับรับห้าสิบบาท เอา ของใส่น้ำไม่เสียค่ะปรับห้าสิบบาทด้วยจ้ะ กลับบ้านกัน รับถึงบ้านแล้ว ไปเข้าบ้านกัน ใช้เวลาไม่นานเสร็จแล้ว แต่ว่าห้องนอน อัสสลามุอะลัยกุม